I dare you to fix me. I'm crossing the line again, falling on my knees. No stranger to pain. It's never ending. It's only something I can't forget. My heart won't let it rest, but you keep on forgiving. Admit that I'm afraid. If I let go of this pain, am I complicitly be
สวัสดีครับทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับผมช่างเอกครับผมทีมงาน เอ็ม เอ เซอร์วิส and โซล่าเซลล์ นะครับก็ทักทายทุกท่านนะครับบนหลังคาเลยวันนี้นะครับวันนี้นะครับเราอยู่กันที่ฟาร์มของผู้ใหญ่ใจดีท่านหนึ่งนะครับซึ่งให้โอกาสทีมงานของเราเนี่ยนะครับได้เข้ามาติดตั้งในส่วนของระบบ On Grid นะครับขนาด หกสิบ กิโลวัตต์ แล้วตอนนี้นะครับทีมงานของเราก็เริ่มทำการติดตั้งนะครับก็เริ่มวางในส่วนของเรียวนะฮะหรือว่ารางนะครับแล้วก็ติดตั้งในส่วนของทางเดินที่เป็น walkway นะครับเบื้องต้นเราจะทำการติดตั้งรางแล้วก็ทางเดินก่อนนะครับเพื่อที่จะสะดวกในการขนย้ายหรือว่าติดตั้งแผ่นนะครับจะได้ไม่ย่ำในส่วนของหลังคาเนี่ยนะครับช้ำหรือว่าเกิดหักชำรุดไปครับหลังจากที่เราติดตั้งในส่วนของรางแล้วก็ทางเดินเสร็จกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเราก็ได้ทำการลำเลียงแผ่นขึ้นมาจัดเรียงไว้บนหลังคาเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว หลังจากนี้นะครับเราก็จะเริ่มทำการจับยึดแผ่นนะครับด้วยอุปกรณ์จับยึดมาตรฐานนะครับเป็นพวก mounting ต่างๆพวก end clamp mid clamp นะครับเพื่อจับล็อกแผ่นนะครับให้เรียบร้อยสวยงามแล้วก็แข็งแรงนะครับประเดี๋ยวสักครู่นะครับเรามาชมกันนะครับหลังจากติดตั้งเสร็จแล้วจะเรียบร้อยสวยงามแข็งแรงแบบไหนนะครับก็รอรับชม สำหรับตอนนี้นะครับเราก็ได้ติดตั้งเสร็จกันเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เหลือแค่เก็บในส่วนของรางแล้วก็ เซตค่าในส่วนของ smart meter นะครับหรือพวก Janitza พวกนี้นะครับเพื่อที่จะทำในส่วนของระบบออนไลน์ให้กับลูกค้านะครับ เพื่อจะได้ดู ค่าพลังงานต่างๆนะครับมอนิเตอร์ผ่านมือถือได้เลย นะครับ ตรงนี้นะครับแผงของเราเนี่ยนะครับเลือกใช้เป็นแผง mono half cell ขนาด สี่ร้อยสิบ วัตต์นะครับ ก็ได้จัด string ทั้งหมดเนี่ยสิบ string นะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของ ทางเดินนะครับ ซึ่งเป็น walkway ตัวนี้ นะครับ ทางบริษัทก็ประกันยาวๆเลยนะครับ ตัวนี้ นะครับ ทางเดินก็สวยงามนะครับ ติดตั้งแข็งแรงนะครับ เดินนี่ไม่มี กระเพื่อมเลยนะครับ ก็ถือว่าโอเคเลยนะ ทางเดินตัวนี้นะครับ แล้วก็ระบบน้ำนะครับ เราก็ต่อขึ้นมาให้บนหลังคาเอาไว้ maintenance ในส่วนของการ ล้างแผ่นนะครับ เรียบร้อยนะครับ ในส่วนทางเดินเราก็ ติดตั้งไว้แข็งแรงสวยงามแบบนี้นะครับ เวลาเราขึ้นมา maintenance มาล้างแผ่นล้างอะไรจะได้สะดวก นะครับ แล้วก็ไม่ย่ำหลังคาช้ำนะครับ ไม่อย่างนั้นเราจะเดิน เวลาเราล้างหลังคาเราก็จะเดินทางเดิมๆเดิมๆหรือว่าขึ้นมา maintenance นะขึ้นมาตรวจสอบตรวจเช็คอะไรพวกนี้นะครับ ก็จะเดินทางเดิมๆนะจะทำให้หลังคาบุบแล้วก็หลังคาช้ำนะครับ เวลาติดตั้งเราก็จะทำในส่วนของอ่าติดตั้งเรียวแล้วก็ walkway นะครับ ให้เสร็จเรียบร้อยก่อนนะครับ เพื่อที่จะขนแผ่นแล้วก็ไม่ย่ำหลังคานะครับทำให้หลังคาเนี่ยช้ำ นะครับ ตอนนี้เราก็ เสร็จกันหมดแล้วนะฮะเหลือข้างล่างอีกนิดหน่อยเดี๋ยวเราลงไปดูกันนะครับ ครับตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของบันไดนะครับ ซึ่งเราต่อเติมขึ้นมานะครับ เพื่อที่จะเอาไว้ขึ้น maintenance ในส่วนของแผง นะครับ ด้านบนได้สะดวกยิ่งขึ้น นะครับ ก็ทำ เป็นสองระดับนะครับ ขึ้นชั้นบนเนี่ยหนึ่งระดับนะครับ พร้อมทั้ง มีราวจับเวลาขึ้นจะได้สะดวกนะครับ แล้วก็ลงมา มีชั้นล่างอีกชั้นหนึ่งในส่วนของชั้นล่างเนี่ยนะครับ เราทำเป็นถอดได้นะครับ เพราะว่าทางลูกค้าเองเนี่ยนะครับ ก็ safety นะครับการคนปีนขึ้นไป ข้างบนนะครับ โดยที่ไม่ได้ขออนุญาตนะครับ พอ หลังจากเรียบร้อยแล้วก็จะถอดบันไดตัวนี้เก็บไว้นะครับ เวลาจะใช้ก็นำเข้ามาเสียบ นะครับ มาเสียบ แล้วก็สามารถที่จะ เดินขึ้นได้อย่างสะดวกนะครับ ทีมงานของเราก็ออกแบบให้ เรียบร้อยสวยงามนะครับ เดี๋ยวเราไปดูระบบด้านในกันนะครับ แล้วตรงนี้นะครับก็เป็นในส่วนของอินเวอร์เตอร์นะครับ แล้วก็ตู้คอมไบเนอร์ต่างๆนะครับอินเวอร์เตอร์ของเรานะครับ เลือกใช้เป็นในส่วนของ หัวเว่ยนะครับ เป็นขนาด หกสิบ กิโลวัตต์นะครับ เครื่องเดียวเลยนะครับ ตอนนี้ก็ช่างกำลังเก็บฝารางอยู่อีกนิดหน่อยนะครับ เสร็จเรียบร้อยสวยงามนะครับ งานก็จะเรียบร้อยแบบนี้เลยนะฮะ สวยงามเรียบร้อยนะฮะ ลง ground เรียบร้อยนะครับ สายเฟืองสายไฟเราเก็บงานเรียบร้อยสวยงามแบบนี้นะครับ นะฮะตัวนี้ประกอบด้วยอะไรบ้างนะครับ ตัวนี้จะเป็นในส่วนของ เอ ซี นะครับ นะฮะ Combiner เอ ซี พร้อมทั้ง Surge Protection นะครับ ก็ใส่ไว้ให้เรียบร้อย ในส่วนของตู้นี้นะครับ ก็จะประกอบด้วย Smart Locker นะครับ Smart Locker แล้วก็ตู้นี้ เป็นในส่วนของ Combiner ทางฝั่ง ดี ซี นะครับ ก็จะประกอบด้วย Fuse Breaker แล้วก็ Surge Protection นะครับ ทั้งหมด สิบ string นะครับ ติดตั้งไว้เรียบร้อยสวยงามนะครับ เดี๋ยวสักครู่เรามา run ระบบกันนะครับ แล้วก็ทดสอบเรื่องของพลังงานกันอีกรอบนะครับ รวมทั้งระบบออนไลน์ด้วย แล้วตอนนี้นะครับทีมงานของเราก็ได้ติดตั้งเสร็จกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับระบบ On Grid ขนาด หกสิบ กิโลวัตต์นะครับอินเวอร์เตอร์ของหัวเว่ยนะครับ ตอนนี้ระบบก็ได้ run เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับทำงานได้อย่างสมบูรณ์แล้วนะครับ ในส่วนของ อาการผลิตไฟแล้วก็ระบบออนไลน์มอนิเตอร์ต่างๆนะครับ ก็ได้ทำงานเสร็จเป็นที่เรียบร้อย ตอนนี้กำลังผลิตของเรานะครับ ก็อยู่ที่ประมาณ สี่สิบ กิโล นะครับ เวลาประมาณสัก สิบโมงครึ่งเกือบ สิบเอ็ดโมงแล้วนะครับ หลังคาก็ค่อนข้างร้อนพอสมควรนะครับ ถ้าอากาศเย็นๆหน่อยนะครับ น่าจะได้ถึง สี่สิบ กว่าๆ สี่สิบ ปลายๆนะครับ ก็ประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับแผ่นที่ใส่ไปประมาณ หกสิบ กิโลวัตต์ นะครับ อย่างไรนะครับสำหรับท่านที่สนใจนะครับ เป็นโรงงานนะครับ เป็นฟาร์ม หรือว่าเป็นสำนักงานต่างๆ ก็สามารถโทรสอบถามกันเข้ามาได้นะครับ ที่ทีมงาน เอ็ม เอ เซอร์วิส and Solar Cell นะครับ ก็โทรกันมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า เก้า หก แปด แปด สอง หก นะครับ อยากลดค่าไฟนะครับ อยากประหยัดค่าไฟลดต้นทุนต่างๆ ก็สอบถามกันเข้ามานะครับ ตอนนี้ค่าไฟกำลัง จะปรับขึ้นอีกแล้วนะครับสำหรับสิ้นปีนี้นะครับ สิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ขึ้นศักราชใหม่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่าไฟปรับขึ้นแน่นอนนะครับ อย่างไรคลิปนี้นะครับก็ฝากไว้เท่านี้ก่อนนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ อยากลดค่าไฟก็สอบถามกันเข้ามานะครับ ที่ทีมงาน เอ็ม เอ ซี and Solar Cell ขอบคุณครับ